มา
สามสองหนึ่งเริ่ม
สองหนึ่งมา
ล็อกไม่โดน
โอ้ยโอ้ยตกน้ำ เนี่ย โอ้ยไหนไหนอ๋อ สวยโอ้ยโดนว่ะ เตะหนึ่ง โอ้ย โอ้ยโอ้ยเฮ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 ้ยโซหนีไม่ได้โซหนีไม่ได้ โซหนีไม่ได้อะเฮ้ยเกินโดนล็อกอะ เฮ้ยตึงเกิน โอ้เสียค่าหัว เรียบร้อย <laughs> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ตึงนะตึงนะทำไปเล่นไป ตึงเหมือนกันนะนี่
ขอเลือดแป๊บ
เฮ้ย มา โอเค มาเอาใหม่มา โอเคน่าจะพอแล้วมั้งมันโอเคมาหนึ่งสองสามมา
รอ
ครบยัง
รอเลือดก่อนแป๊บนึง
อ๋ออ๋อ ยังไม่เห็นไม่เห็นโอเคหนึ่งสองสามมาเริ่มเลย เอ้ย สวยสวย
ให้ล็อกโดน
ตายคอมโบชุดเดียว
ล็อกมา
เฮ้ย อุ้ยไม่ตายได้ไงอ่ะ
โอ้ มีไหนนะ
เอ้าโอเค
อ้าว
ตายสวย
พี่เกือบ เกือบแล้วเกือบแล้ว
ใช่ เหมือนจะมีบั๊กใหม่ว่ะ เรา
เออเกาะเกาะแรกมันทำบั๊กอมตะได้นะ
เราแก้ไปแล้วเราแก้ไปแล้วนะ
ลองดูลองดูมาลองทำหน่อย
โอเค
น่าจะทำได้มั้งเพราะมันมีวง
เราแก้ไปแล้วนะ โอเค อ่าลอง
ได้ได้ได้เข้ามาเข้ามา แป๊บนึงกินขอบวงขอบวง โอเค ทำได้ เห็นไหมทำได้ เออ มันตีไม่ได้เนี่ยทำได้
ใช่เหรอ
ใช่มันทำได้เมื่อกี้
เอาเอาเอาผิดผิดเนี่ยเนี่ยเนี่ยมาเห็นไหมโลหายแล้วโลหายแล้ว
ใจเย็น
โลหายแล้วเห็นป่ะเพราะว่าหลังจากใช้ใช้ skill ปุ๊บโลก็หายแล้ว ตรงไหนแก้อยู่ เป็นแบบเบื้องต้นแก้เบื้องต้นไงอันนี้
แล้ว skill เราไม่ใช้อะไรใช้เคียวไล่ฟัน
อ่าฮะ โอเคก็ประมาณนี้ <laughs> ไม่มีอะไรดูเลยเสร็จมาอีกขอมาโซ่โซ่อีกสักตั้งหนึ่งดีกว่ามา
เออบัก
อีกยกหนึ่งอีกยกหนึ่งอันนี้มันน้อยไปอยู่
เนาะ
มือถือมือถือ combo ยักษ์นะ combo ได้ถือว่าเก่งแล้ว ช่วงไหน stream ค้างวะเนี่ย
เดี๋ยวโทษ มันไม่ได้อันกดไม่เป็นหรอก
โอเคโอ้ยโอ้ยตกโอเคมา มาเลยมาหนึ่งสองสามมาเริ่มเลย เตะ เฮ้ยเตะไม่โดนว่ะ
หลบไปที่เอา
เฮ้ยเกินเฮ้ยโดนได้ไงเฮ้ยเกินเกิน เฮ้ยโดนได้ไงโซโซโซโอ้โหตายเรียบร้อยสู้ไม่ไหว โอเคครับยอมแพ้ครับ <laughs> สู้ไม่ไหวอ่ะยอมยอมยอม